รู้ว่าถึงมีห้าใช่ไหม
คลิปนี้จะทำให้คุณนั้น ต้องร้องไห้ โมจิขายแล้วโว้ยผลโปรด วิชาซื้อบนแบบ easy นะครับ นี่สอนสอนเลย
พ่อครับ เย้
นี่
นี่คุณพ่อของพี่เมย์นะครับผมนะ
ผมซื้อมาแล้ว
นี
และพร้อมจะรีวิวเรียบร้อยได้เวลารีวิวเลย
่
skill แรก
ฟังของพ่อ
ป่อง
พ่อจะให้
ก็ต่อยไปนะครับ เดี๋ยวไปลองกัน นี่ลอง ปั๊ม ถ้าไม่ใส่ฮาคิมันจะเบากว่านิดหนึ่งครับ ต่อมา อันนี้ไม่ใส่ฮาคิหรือใส่ฮาคิก็ได้ครับเพราะ damage เท่ากัน นี่ รู้สึกดีใจต่อมานะครับมี stun อันนี้ชอบมากของโปรดเลย stun ยืนโง่ๆแล้วก็ ต่อไป skill นี้แป๊บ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  ใช้ได้นานกว่านี้พอแหละ สามารถ combo ได้ดู นี่ปล่อยแล้วก็ปับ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 ใช้ไม่ได้ แล้วก็ปับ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 ได้ ต่อมาท่านี้ ลูกตุ้ม อันนี้ดีอยู่ครับเพราะมันแรง ต่อมาก็นี่เลย เร็วมากปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊มไม่โดนปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊ม มารีวิวโมจิแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนคลิปหน้าเราจะเอาโมจิไปลงดันแต่ขอหาเพื่อนก่อน บ๊ายบาย